ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะวันนี้อยู่ช่องยูทีนะคะคือเกม Resortopia นะทุกคน วันนี้หนูจะมาเจาะลึกโรงหนังภาคสองนะคะทุกคน ยังมีบางเรื่องที่หนูยังไม่ได้ บอกทุกคนนะคะ อย่างเช่นการเพิ่มหนังซื้อสล็อตแล้วก็ดูว่าเรามีหนังครบหรือยังนะคะ โอเคไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เรามีหนังครบหรือยังเนี่ย เราต้องดูจากตรงนี้นะคะทุกคน กดกลับนะคะ ไปที่ห้องพักของ reception นะคะ แล้วก็กดไปที่หนังสือตัวนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ movie จะมี ห้าสิบ เรื่องนะคะทุกคน เรามีกี่เรื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกไว้นะคะ หนูมี สี่สิบเก้า เรื่องกำลังหาอีกเรื่องหนึ่งก็จะครบแล้วนะคะทุกคน ทุกคนสามารถดูทุกอย่างได้จากตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะ การซื้อสล็อตและการเพิ่มหนังนะทุกคน โอเค หนูรับของก่อนปึ๊บ ถ้าทุกคนเลื่อนซ้ายนะคะ ก็จะเจอสล็อตหนังนะคะ ที่มีเพิ่มมาให้นะทุกคนเดี๋ยวหนูจะซื้อสล็อตอันนี้นะคะ เป็นสล็อตที่ห้าแล้วนะคะทุกคน โอเค ซื้อแล้วนะ confirm อ่า unlock ก็จะได้สล็อตที่ห้ามานะคะ มันจะมีทั้งหมดหกสล็อตนะคะทุกคน ทีนี้วิธีการเพิ่มนะคะ ทั้งหมดห้าเรื่องทำยังไงนะคะ แล้วก็มาดูที่ movie list นิดนึงนะคะ โอเค ดูเหมือนจะเป็นแบบว่าอยากได้ดราม่านะคะ โอเค หนูใส่ดราม่าไป กดตรงนี้นะคะคำว่า schedule นะคะ แปลว่ากำหนดการนะคะ ก็กดไปปุ๊บชึบเรื่องหนังสักเรื่องหนึ่ง โอเค เป็นดราม่านะคะ หนูก็เริ่มมาเรื่องหนึ่งนะคะ กดตรงนี้ทีหนึ่งเสร็จปุ๊บ อันนี้เราก็ได้หนังหนึ่งเรื่องแล้วนะคะทุกคน ต่อมาแล้วก็เลื่อนขวาไปนะคะ แล้วกดเรื่องใหม่ที่เราจะได้เลือกนะคะ งั้นหนูเลือกเป็นเรื่องนี้แล้วกันนะคะ โอเค เสร็จปุ๊บก็ดูวิธีนิดนึง เขาอยากจะดู Thai plot ถ้า Thai plot เนี่ย หนูจำได้ว่าจะเป็นดราม่าเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ฟิล์มชายก็แปลว่าต้องการแอนิเมชันนะคะ หนูก็ไปหาที่แอนิเมชันนะคะคลิปก่อนนะคะ หนูบอกวิธีแล้วนะคะว่าดูว่าวิธีดู wishlist นะคะว่าว่าเราจะใส่หนังประเภทไหนนะคะ หนูก็ใส่ไป อ่ะ เสร็จปุ๊บก็เลื่อนนะคะ เป็นสล็อตที่สี่อ่ะ ใส่ไปอีก ใส่ได้ตั้งห้าเรื่องเลยนะคะ หนูก็ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนไปอีก เลื่อนซ้ายไปนะคะ แล้วก็ใส่ชึบนะคะ แล้วก็ใส่อีกเรื่องนึง อ่ะ เป็นเรื่องนี้แล้วกันนะคะ โอเค หนูใส่ไปทั้งหมดนะคะ ครบแล้วนะคะห้าสล็อตนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคะ กดตัวนี้นะคะ ที่อยู่บนขวานะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่สล็อตยังไม่หมดแล้วกดโชว์เนี่ย เขาจะมีคำเตือนอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า เอ๊ะ เหลืออีกหนึ่งสล็อตที่อยู่ที่คุณยังไม่ได้ใส่คุณจะโชว์หนังเลยหรือเปล่า ถ้าเรากดโชว์ก็คือโชว์ไปสล็อตนั้นก็จะว่างนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ทุกสล็อตเลยนะคะ โอเค นี่หนูใส่ทุกสล็อตแล้วนะคะ แล้วกดโชว์เลยค่ะปึ้ม เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หนังเราก็เริ่มฉายได้นะคะ คนรอหน้าโรงเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็การได้รับหนังมาเนี่ยก็ได้จากน้องเป็ดคนนี้นะคะ ทุกคนอย่าอย่าลืมนะคะว่าเขาจะมี อ่า discount นะคะ refresh นะคะทุกวันนะคะ ก็คือลดค่าไอ้ดอกไม้สีชมพูเนี่ยกระชาปองได้นะคะ หลายรอบนะคะ ทุกคนเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมเก็บคอลเลกชันหนังให้ครบ ห้าสิบ เรื่องนะคะทุกคนนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะเรื่องของโรงหนังนะคะ ประมาณนี้จริงๆ ไม่เหลือแล้วมั้งไม่เหลือแล้วแหละนะคะ โอเค ไปเจอกัน อี พี หน้านะคะ ใครมีคำถามก็ใต้คอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบาย